สวัสดีครับ หนุ่มแกร็บไบค์ มื้อนี้ก็สิล้างจักหน่อยเด้อครับ มันเลอะ ร่วมเดือนแล้ว ร่วมเดือนแล้วที่ผมบ่ได้ล้าง เดือนที่แล้วผมก็ล้างไปวันประมาณสิ้นเดือนเนาะ มื้อนี้ผมก็เพิ่งล้าง เพราะว่ามันเลอะมากเลย นี่มันเลอะมากเลยครับนี่ ว่าขับรถนี่มันก็มี เขาเรียกว่า การันตีให้ว่ารถเราเป็นจั่งใดครับผม ต้องดูแลมันให้ดี ว่าพรุ่งนี้ก็ต้องเริ่มทำเต็มอาทิตย์เลยแหละ ครับ เขม่าต่างๆ ก็ต้องให้มันดีครับผม เพราะว่านี่มันยังเลอะอยู่ เพราะว่าผมค่อนข้างล้างงวดที่แล้วน่าจะแกะออกหมดเลยครับ แกะออกหมดแล้ว งวดนี้ก็เลยต้องล้างอีกเทื่อหนึ่งครับ ล้างเพราะว่าให้มันสภาพน้ำมันอิหยังหลายๆ อย่างก็ต้องขัดให้มันออกครับ แต่ระยะเวลาการล้างผมก็ล้างเป็นชั่วโมงกันล่ะครับ ผมล้างเป็นชั่วโมงนะครับ เป็นชั่วโมงนะครับ นี่ล้างนี่แต่สิเสร็จก็เป็นชั่วโมง ฉะนั้นผมก็ต้อง <laughs> ก็เลยบ่อยากไอ้นี่นานครับ เอานี่ได้ล้อหน้าแล้ว เหลือแต่เครื่องท้ายแล้วก็นี่ครับ ก็สิเช็ดทำความสะอาดนิดนึงครับ ว่ามันสิเป็นตาขี่บ่ครับ น่าขี่บ่ครับ ก็ต้องไปขัดมันอีกเทื่อหนึ่งครับ ล้างเสร็จก็ต้องไปขัด แล้วก็ลงเคลือบเงา แล้วก็หลากหลายครับ เสร็จแล้วพวกนี้น้ำมันเครื่องหยังก็ต้องล้างออกให้หมด เดี๋ยวมันสิไปติดขาติดหยังหลังลูกค้าครับผม ตัวนี้สำคัญนะครับ การขับแกร็บไบค์บ่แม่นเราสิขับอย่างเดียว เราก็ต้องดูแลรถเราให้สะอาดเสมอนะครับ เดือนละครั้งครับที่ล้างอยู่คู่มื้อนี้ครับผม แต่หน้าฝนก็ไม่แน่ครับ เดี๋ยวล้างจั่งใดเดี๋ยวสิให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง การทำความสะอาดคือการดูแลมันอีกรอบหนึ่งเนาะ อันนี้ขอล้างก่อน แต่ว่าต้องขัดใส่แปรง แปรงสีฟัน แปรงขัดนี่ แล้วก็แปรงนี่คือกันนะครับ แปรงไอ้พู่กัน แปรงทาสี แปรงหยังหลายๆ อย่างที่ผมล้างเนาะ ค่อนข้างจะดูแล เพราะรถคันนี้มันแค่ก็ได้เท่าจักปีเอง รถเกือบ คันนี้ก็เกือบ 10 ปีนะครับนี่ 10 ปี ปี 53 ตัวนี้ก็ 63 เอ้า เริ่ม 10 ปีแล้ว นี่ครับ เพิ่งไปต่อทะเบียนมา ตัวนี้ก็ 70,000 กว่าโล ประมาณสัก 15 มื้อผมก็ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทีครับ เพราะว่ารถมันใช้งานหนักมากเลย เห็นเขาบอกว่าต้อง อาจจะปีหนึ่ง 2 ปีคันว่าซั่น เห็นเขาว่าจั่งซั้นนะ รถใช้งานหนักนะ เพราะที่เลือกคันนี้เพราะว่ามันบ่มีเงินซื้อ แล้วก็มันเพรียวดีครับ ลูกค้าก็บอกว่า เออ มันก็โอเค มันเพรียวดี กำลังก็ได้อยู่ครับ กำลังก็ได้ ผมก็มีการกรอง ผมก็เป็นกรองเปลือย ตัวนี้ก็เป็นหน้าซีนอนครับผม พวกแต่คู่ผมก็ใส่หมดนี่ แต่คู่ครับ นี่แต่คู่ที่เห็นนี่นะครับ แต่คู่ พวกซีนอนพวกหยังเขาก็ว่าโอเคดีอยู่ ระบบเบรกทุกอย่างก็ค่อนข้างมั่นใจครับ ก็ขอล้างทำความสะอาดต่อกันเด้อครับ คือสิต้องเบิ่งผมขัดจักหน่อยบ่ แล้วก็บรรยายนิดนึงว่าผมเฮ็ดจั่งใดเวลาขัดรถ อ่ะ เดี๋ยวขอเบิ่งนิดนึงก่อนเนาะ เบิ่งนิดนึง เดี๋ยวผมต้องเตรียมแปรงเตรียมอะไรหลายอย่าง นะครับ สิ่งที่มีก็ต้องจั่งซี้ครับ นี่ก็ต้องมีครับ มีทุกอย่างครับ เป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ
เออ ล้างรถดีกว่าเนาะ
แม่น แม่น ล้างให้ทำความสะอาดไปให้สี ไปขี้มันหลาย เดือนละครั้ง เดือนละครั้ง ล้าง ได้รีวิวผมก็เฮ็ดเลยครับ ครับ เบิ่งจักหน่อยก็ได้ครับ ว่าผมเฮ็ดจั่งใดแหน่ ครับ กระสอบต่างๆ ครับ นี่ครับ ก็จะได้ขี่มันก็ค่อนข้างโดนครับ เพราะว่าล้างแบบนี้มันก็บ่แม่นว่าสิล้างอย่างเดียว นี่ครับ โอ้ ค่อนข้างสิเหนื่อยครับ ล้างรถแต่ละเทื่อรถน้อย รถใหญ่ก็โดนกันครับ เพราะว่าผมค่อนข้างสิใส่ใจในรายละเอียด ให้มันล้างต้องให้มันดูดีครับ นี่แค่หน้าธรรมดา หน้าฝนหนักกว่านี้นะ ผมสิได้ล้างขนาดนี้บ่ครับ นี่ก็เบิ่งไว้ครับ เพราะว่าผมค่อนข้างล้างดี บ่แม่นว่านั่นนะ แต่ว่าเรามีรถคันเดียว มีสองคันอยู่ดอกครับ แล้วเห็นแล้วเราต้องเฮ็ดให้มันดีครับ เราก็ต้องล้างให้มันดีทุกอย่างครับ ต้องล้างให้มันดี มันดีมันก็น่าขี่ แล้วก็สะอาดตาครับ ล้างจั่งซี้ ล้างให้สะอาดตา สำหรับผมก็วิ่งไปทั่วครับ บ่ค่อยได้เน้นว่าสิต้องจั่งใดผู้วิ่ง เพราะว่ามันไปไสมันก็พ้อกันอยู่ดีครับ ก็แล่นย้อนกลับมาพอดี มันก็เอาจุดหมายก็บ่ได้ วิ่งไปไหนก็ต้องย้อนไปย้อนมา สิเลือกก็บ่ได้ เอาทุกอย่างที่ได้ นี่ครับ เบิ่งการล้างครับ ก็ใส่แค่ซันไลต์ครับผม ล้างซันไลต์ซื่อๆ ครับ นี่ซันไลต์แค่นั้นเอง ซันไลต์อย่างเดียวครับ ซันไลต์ใส่น้ำแค่นั้นเอง ผมก็บ่ได้ไปใส่หยังหลายหรอกครับ ซันไลต์ใส่น้ำ ล้างถูๆ ซื่อๆ ต่อไปก็สิไปขัดมันก็สิลำบากครับ มันต้องใส่พวกแว็กซี่ ลงแว็กซี่ครับ อันนี้สิลงแว็กซี่ครับ แล้วก็ถ้ามีจักหน่อยก็ดีครับ ถ้ามีเวลา แต่มื้อนี้ผมบ่ได้ลงดอก มันมืดแล้ว ทุกซอกทุกมุมต้องเฮ็ดด้วยใจครับ เฮ็ดด้วยใจครับ ออกมาก็มาเบิ่งหน้าตาเบิ่งนิดนึงว่ามันสิหน้าตาเป็นจั่งใดครับ ผมก็ว่ามันก็โอเคดีเนาะสำหรับผม ก็สิ ล้างได้แต่ละรอบนี่ครับเมื่อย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  เมื่อยเพราะว่าอย่างอื่นเราก็ต้อง เฮ็ดเรามีภาระเยอะแยะเราก็ต้อง เฮ็ดครับผมอันนี้ก็ล้างแบบ ถือว่าก็โอเคอยู่ล้างในช่วงแดดมันบ่ร้อน ครับมันบ่ร้อนครับ มันบ่ร้อน ครับมันก็บ่ร้อนดี ต้องล้างนี่ก่อนครับแล้วก็ไปลองล้างล้อมันต่ออีก มันก็เลอะ นี่ครับ ล้างเองเฮ็ดเองครับทุกอย่างเราก็ต้องเฮ็ดเองหมดบ่มีผู้ใดช่วยเราได้ แล้วสีล้างยังอะ ล้างยังนะครับ ล้างสิเอาล้าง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  ล้างมื้อนี้ถูกหวยเด้ ครับ บ่เชื่ออย่าลบหลู่เด้อผมเคย ครับแม่นแม่น ครับล้างผมก็สิค่อนข้างเน้นนิดนึง ค่อนข้างสิใช้เวลาโดนกันเนาะล้างแต่ละรอบ ครับเอาจั่งซี้ก็แล้วกันเดี๋ยวผม เสร็จก่อนเดี๋ยวผมสิ มาเบิ่งตอนขัดกันแล้วกันเพราะว่ามันสิใช้เวลาโดน หลายอย่างครับหลายอย่าง ทุกซอกทุกมุมต้องเก็บรายละเอียดให้มันได้ครับ ถ้าอยากเห็นผมอีหลีก็ มาเบิ่งเองครับ ทุกอย่างโอ้โหหนักอยู่หนักอยู่ แต่ก็คงสิบ่คือสิขนาดนั้นเพราะว่าล้างด้วยเร่งด่วนครับ ล้างเร่งด่วนมากเลย ล้างเร่งด่วนมากเลยครับ แต่ก็โอเคอยู่อันนี้ต้องลูบออกให้หมด เนี่ยเลอะหมดเลย แต่ก็บ่เป็นหยังครับเพราะว่าเราก็ถือว่าเราก็ โดนทำความสะอาด มีโอกาสผมตั้งวาล์วให้เบิ่งด้วยครับนี่ตั้งวาล์วตัวนี้ครับ แต่ก็สิได้มีเวลาบ่น้อมาเฮ็ด
เออว่ะเนาะใช่ไม่ได้ตัดเล็บนี่หว่า
ดัง อ๋อ บ่เป็นหยัง เอาน้ำตกไปก่อนก็ได้ ผมล้างค่อนข้างละเอียดมากเลยครับ เอาแค่นี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมล้างต่อก่อน มันสินานไป เดี๋ยวสิรำคาญกันครับ สวัสดีครับ